หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันอยู่สุขสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับถึงเวลามาทดสอบเจ้าตัวนี้กันแล้วนะครับก็คือ Tokyo Marui Glock 26 นั่นเองนะครับก็ถึงเวลามาทดสอบแล้วนะดูว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ยิง5 เมตรพอนะใกล้ๆนะดูกลุ่มนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าท่อมันสั้นกระจิ๋วหลิวเองนะครับตัวนี้นะครับก็คือคงไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่แล้วเป็นแก๊สเบาเลยนะครับเนื่องจากเป็นปืนของ Marui นะครับก็ต้องใช้แก๊ส Marui หรือแก๊สเทียบเบานะครับก็เป็น134ครับ เพราะว่าสไลด์ยังเป็นพลาสติกอยู่นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนสไลด์แล้วก็ใช้แก๊สแรงได้นะครับลูกก็เป็น 0.2 aimtop นะครับผมเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เนื่องจาก pattern Glock Marui นะครับสามารถใช้แม็กของ Glock 19 ได้นะครับแต่มันจะ ยาวสั้นหน่อยนะครับเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนจะใช้ตัวนี้ก็ต้องหาตัวปิดตรงนี้แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าตู้โชว์แล้วนะครับโอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราดู feeling กันก่อนนะครับว่า feeling มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ปืน Marui ก็อย่างที่รู้นะครับ feeling ก็ คือมันแบบว่าจะบอกว่าคือ blowback มันแรงมันเป็น hard kick อะอย่างที่เขาบอกนะครับแต่ลูกมันไปไม่แรงนะครับเพราะว่ามันเป็นแก๊สเบานะครับโอเคเดี๋ยวดู feeling กันนะครับ บรรจุแก๊สบรรจุลูกเรียบร้อยนะครับก็อันนี้เขาว่าใส่ได้15นัดแต่ผมใส่แค่10นะครับก็เดี๋ยวลอง3แม็กเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอย่าไปใส่เยอะนะไปยิงสนุกๆนะครับแต่ถ้าเกิดลงสนามไงก็เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมนะครับก็ทำงานทั่วไปนะครับนี่ ดู feeling blowback มานะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับ feeling ประมาณนั้นนะครับ <laughs> Marui นะครับโอเคดูลองอีกแม็กนะครับนี้แม็กก๊อก19นะครับก็คือใช้ได้นะครับ แล้วมันจะยื่นมาทำให้เราเกาะนิ้วได้เลยนะครับ โอเคทำงานสมบูรณ์แบบนะครับอีก1แม็กนะครับ โอเคเสถียรตอบสนองไวนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกลุ่มกระสุนดูว่าเป็นยังไงนะครับสัก5 เมตรตรงนี้นะครับ ก่อนลองกลุ่มกระสุนยิงเพจเหล็กนะครับปืนมันค่อนข้างเบานะครับแต่มันก็ล้มนะครับไอ้นั่น2นัดถึงล้ม เพราะเป้าเป็นเหล็กหนักนะครับแล้วก็ ล้มนะครับงั้นเดี๋ยวดูกลุ่มดีกว่านะใช้เป้าเก่านะครับก็เป็นกระดาษเก่าผมแปะ ที่รูที่ยิงไปแล้วนะครับอันนี้ วงตรงกลางนะครับว่ากลุ่มมันจะขนาดไหนนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับเดี๋ยวลองดูกลุ่มกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะตามมาตรฐานมารุอิครับแต่ ท่อมันสั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอปรับ hop อีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวลองอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปรับ hop ใหม่เรียบร้อยนะครับก็ เป้าเดิมนะครับผมกากบาทอยู่ด้านซ้ายนะครับลองดูว่ากลุ่มจะ เป็นยังไงนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับเดี๋ยวดูกลุ่มอีกรอบนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับก็ประมาณเดิมแต่ก็ใกล้ๆเดิมครับแต่ก็ดีขึ้นนะผมว่าท่อมันสั้นเนาะแต่ก็ยิงสนุกนะก็เดี๋ยวแต่งเติงอะไรเก็บโชว์ตู้นะครับก็ ไม่ประทับใจเท่ากับ Glock 19นะครับ Glock 19 ตัวนี้ของ Marui Glock 19 Gen 4นะครับอันนี้ประทับใจกว่านะครับตัวนี้ ก็สวยงามอ้วนดำปุ๊กลุกแต่กลุ่มไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็ เก็บสะสมนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มา ทดสอบแล้วก็มาแชร์ต่อให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับว่า ผลของมันเป็นยังไงนะครับแล้วเพื่อนก็รู้สึกยังไงก็ อยากจะหามาเล่นหรืออยากจะเก็บอะไรก็ได้นะครับเพราะมันแต่งได้เยอะนะครับตัวนี้ก็สวยอยู่นะผมเป็นคนชอบปืนชั้น compact นะครับ subcompact อะไรเงี้ยก็เลยเอาเก็บไว้ตัวนะครับเดี๋ยวก็จะแต่งเติมอะไรก็จะมาคุยกับเพื่อนๆต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดไปไหนต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ